สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนันนี่สไลด์ลื่น Channel นะคะทุกคนวันนี้นะคะที่นันนี่มาอยู่คนเดียวกลางดึกแบบนี้เนี่ยค่ะมาทำอะไรรู้ไหมคะมาทำน้ำปลาหวานกันค่ะนึกอยากกินน้ำปลาหวานขึ้นมาเพราะว่าเห็น แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มะม่วงเวลาตื่นเต้นถึงเวลาถ่ายคลิปถึงมะม่วงคือแบบไม่รู้จักแล้วนะคะหวังนี้โอเคนะคะทุกคน ก็คือมันจะแบบมีมะม่วงนะคะทุกคนคือแบบเห็นแล้วอยากอะค่ะลูกเติบลูกใหญ่เท่าถ้ำค่ะบ้านตรงนั้นนี่เลี้ยงนะคะ โอเคนะคะทุกคนก็ก่อนอื่นนะคะก็ไปดูวัตถุดิบหลักกันเลยนะคะทุกคนก่อนอื่นเลยนะคะมันมีชื่อว่าอะไรคะทุกคนมะม่วงน้ำปลาหวานใช่ไหมคะทุกคนน้ำมะม่วงเนี่ยมันก็คือสิ่งสำคัญอยู่แล้วนะคะทุกคนนี่ มาในหม้อใหญ่เท่าถ้ำเลยค่ะทุกคนนี่ ดูนะคะทุกคนนี่มาในหม้อใหญ่เท่าถ้ำเลยนะที่น้องนันนี่เหิดเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะกลัวคุณพ่อมาแล้วคุณพ่อด่าค่ะ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาทำป่านี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวขี้แตกค่ะวิ่งไปเข้าห้องน้ำไม่ทันนะคะนี่นะคะทุกคนนี่ มันก็จะเป็นลูกม่วงลูกใหญ่ลูกเติบเห็นไหมเห็นแล้วอยากกินนะคะมะม่วงไปแล้วนะคะทุกคนอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ นี่ โอเคนะคะทุกคนก็ขอขอบคุณผู้ติดตาม500กว่าๆแล้วนะคะเกือบจะ600แล้วถ้าลงคลิปนี้ไปแล้วมัน600นะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนก็โอเคค่ะวัตถุดิบต่อไปก็คือน้ำตาลนะคะทุกคนนี่น้ำตาล นี่ก็คือแบบขาดไม่ได้เหมือนกันนะจ๊ะขาดน้ำตาลแล้วมันไม่หวานมันไม่อร่อยนะจ๊ะ โอเคนะคะทุกคนสิ่งต่อไปก็คืออันนี้นันนี่เชื่อว่าทุกคนไม่ใส่แต่นันนี่ใส่นะคะเพราะมันอร่อยสำหรับดิฉันนะคะทุกคนนี่ กะปินะคะทุกคนกะปินี่ก็คือแบบเป็นกะปิอะไรก็ได้นะคะทุกคนสำหรับที่ทุกคนชอบแบบคนอื่นแบบคนไหนอาจจะใส่แบบกะปิอันอื่นกะปินู้นกะปินี้แต่สำหรับนันนี่นะคะนันนี่ไม่ใส่กะปิอื่นค่ะใส่กะปิที่มีนี่แหละค่ะนี่ใส่กะปิอะไรก็ได้นะคะทุกคนแต่สำหรับใครที่ไม่ชอบกินกะปิห้ามใส่นะจ๊ะอันนี้คือข้อห้ามนะคะ แล้วก็มีหอมเนี่ยมีหัวหอมหอมแดงนะคะทุกคนแล้วก็เป็นแบบเป็นพริกนะคะทุกคนนี่ มีแบบเป็นพริกเนี่ยค่ะทุกคนนี่ เป็นพริกแบบนี้นะคะทุกคนก็ก่อนอื่นเลยนะคะ นี่แล้วก็มีซีอิ๊วนะคะทุกคนขอปิดตราไว้ก่อนนะคะซีอิ๊วนะคะ โอเคนะคะทุกคนก่อนอื่นนะคะที่เราเนี่ยนันนี่ได้ทำไว้แล้วนะคะก่อนหน้านี้ก่อนคลิปนี้นะคะนันนี่ได้แบบได้ทำเอาไว้แล้วนะคะนี่ อันนี้ใส่นะคะก่อนอื่นนะคะ ก่อนอื่นใส่เคยก่อนเลยค่ะ คือกะปิเนี่ยค่ะกะปิบ้านนั้นนี่เรียกเคยนะคะ นี่ใส่เคยก่อนเลยค่ะ ใส่กะปิก่อนนะคะ ชอบกินเท่าไหร่ชอบมากแค่ไหนก็คือใส่แค่นั้นนะคะ จะทำมากแค่ไหนก็คือใส่แค่นั้น แต่ถ้าใครไม่ชอบก็คือข้ามนี้ไปก่อนเลยนะคะ และสิ่งต่อไปที่เราจะใส่ก็คือซีอิ๊วค่ะทุกคนซีอิ๊วตัวนี้นะคะ ก็ใส่ที่2นะคะ ทุกคน ถ้าเห็นว่าเคยมากกว่าซีอิ๊วก็เพิ่มซีอิ๊วขึ้นไปนะคะ ทุกคน แล้วก็อย่างต่อไปนะคะก็คือหอมแดงนะคะ ทุกคนอันนี้ไม่ได้ซอยเข้าไปนะคะ หอมแดงนะคะ ทุกคน ซอยเลยค่ะซอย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  ซอยไปเลยนะคะ นี่เดี๋ยวนะ หยบกล้องทำไมเนี่ยซอยมันแบบ ให้มันบางๆนะคะ ทุกคน นี่นะคะทุกคน ซอยเข้าไปซอยเข้าไปซอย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 อะไรวะ <laughs> ซอยอะไรวะ เนี่ยค่ะทุกคนหลังจากที่เราซอยเสร็จแล้วใช่ไหมคะหอมเนี่ยนันนี่ก็ชอบอยู่เหมือนกันนะคะเพราะมันอร่อย นี่พริกเนี่ยบอกเลยนะคะถ้าใครไม่ชอบกินเผ็ดนะคะใส่น้อยเหมือนกับนันนี่ค่ะนันนี่ใส่นิดเดียวนะคะใส่นิดเดียวจริงๆ แล้วก็เป็นอันเสร็จนะคะ ทุกคนแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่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 คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ก็คือแบบเป็นน้ำปลาหวานแบบ บ้านๆนะคะ ทุกคนเนาะนั่นนี่เรียกแบบบ้านๆเป็นน้ำปลาหวานบ้านๆนะคะ สิ่งต่อไปก็คือหั่นมะม่วงกันเลยนะจ๊ะนี่หั่นมะม่วงหั่นแบบนี้นะคะ ทุกคนบางคนอ่านหั่นแบบอื่น หั่นแบบนี้ดีกว่านะคะ ให้เราผ่าตูดมันแล้วก็หั่นเฉียงแบบนี้ค่ะ หั่นเฉียงแบบนี้ใช่ไหมคะหั่นไปเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตหั่นก่อนนะคะ โอเคนี่นะคะ ทุกคนอย่างที่บอกนะคะ หั่นเฉียงนะคะ หั่นเฉียงแบบนี้ โอเคนะคะ ทุกคนหั่นเฉียงแบบนี้นะคะ ทุกคน โอเคนี่มันติดอ่ะทุกคน มันไอ้ลูกนี้นะเม็ดมันน่าจะหนานะคะ ทุกคนข้ามมันไปก่อนนะจ๊ะบอกแล้วนะคะ ทุกคนให้เราหั่นเฉียงเฉียงนะคะ มันจะแบบดูน่ากินมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ทุกคน เป็นแว่นแบบนี้นะคะ แล้วเวลาเราจิ้มอะค่ะ มันจะอร่อยเช่นนั้นนี่นะคะเช่นนั้นนี่ นี่หั่นเฉียงไปเลยหั่นที่ตูดนะคะ ให้เราหั่นตูดปุ๊บหั่นเฉียง หั่นแบบนี้ หั่นไปค่ะหั่นไป หั่นไปหั่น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  หั่นนะคะหั่นไป แบบนี้ค่ะทุกคนก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะจ๊ะ เดี๋ยวขอหั่นก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคนก็เป็นอันเสร็จนะจ๊ะนี่มะม่วง ต้องจำไว้แบบนี้นะคะเดี๋ยวมันหล่นนี่มะม่วงก็คือแบบเราบอกไว้เลยนะคะ ว่าหั่นแบบไหน เพราะว่ามันจะดูน่ากินเวลาเราจิ้มแบบนี้นะคะทุกคนแล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
และอร่อยมาก
มันยอดมาก
นี่นะคะ น้ำปลาหวาน คือแบบ อร่อยนะคะ ทุกคนอร่อยมาก นี่ เค็มมากทุกคนถ้าสมมติว่ามันเค็มแบบนี้ใช่ไหม เติมน้ำตาลไปเลยนะคะทุกคน ไม่ต้องกลัวรสชาติมันจะกร่อยหรืออะไรนะคะทุกคนเพราะว่าน้ำปลาหวานนะคะ มันเจอทั้งน้ำมันเจอทั้งกะปิแล้วก็ น้ำซีอิ๊วอีกนะคะทุกคนมันน่าจะแบบ น้ำซีอิ๊วนะคะทุกคน มันน่าจะแบบ มึงพอแล้วแหละกับการเค็มอ่ะ มึงน่าจะเกินการเค็มแล้วแหละทุกคนไม่ต้องกลัวว่ามันจะกร่อยนะคะทุกคน อร่อยมากทุกคน ขอโทษนะคะก็ดูแบบ กลางคืนนะครับต้องขอโทษด้วย นี่ครับทุกคน แบบพอดีมากๆนะครับทุกคน ว้าว โอเคนะครับทุกคน นันนี่รู้นะคะว่าแบบการโดนยั่วมันเป็นยังไงเพราะนันนี่คือแบบ ดูแต่คลิปที่แบบเขากินอ่ะแล้วเราอยากด้วยนะครับทุกคนดูแบบ เปรี้ยวอยู่ ใจก็ใจเรานะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ตรงนี้ด้วยนะคะให้ถึง 1,000 ซับนะคะ ก็ต้องขอบคุณ ทุกคนที่แบบเข้ามาติดตามนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ